แจ้งข่าวการให้ความช่วยเหลือใหม่ล่าสุดนะคะ มาเปิดเกณฑ์การรับเงินช่วยเหลือเงินเยียวยาที่จะได้รับสูงสุด สองแสนสามหมื่น บาทกันจะมีใครได้บ้างเป็นโครงการไหนนะคะ มาดูเงื่อนไขแล้วก็คุณสมบัติกันในคลิปนี้เลย ใครมาดูเป็นครั้งแรกฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ล่าสุดนะคะ รองนายกรัฐมนตรีนะคะ ก็ได้มีการเร่งนะคะ จังหวัดทางภาคเหนือและก็ภาคอีสานค่ะให้สรุปความเสียหายบ้านเรือนนะคะ ที่ได้รับผลกระทบจากพายุฤดูร้อนในสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ ซึ่งคาดว่าจะมีมากกว่า ห้าร้อย หลังคาเรือนนะคะ แล้วก็ยืนยันเลยว่ารัฐบาลเนี่ยพร้อมที่จะให้ความช่วยเหลือแก่ประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อน ได้รับความเสียหายจากภัยพิบัติแน่นอนนะคะ โดยได้มีการเปิดเผยว่าในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ เกิดพายุฤดูร้อนในหลายจังหวัดในประเทศไทยนะคะ ส่งผลให้บ้านเรือนเสียหายนะคะ เสาไฟล้มเป็นจำนวนมากเลย โดยในภาคอีสานเนี่ยก็จะมีจังหวัดบุรีรัมย์ อุดรธานี สกลนคร นครพนมนะคะ ส่วนในภาคเหนือก็จะมีพะเยา เชียงใหม่ เชียงราย แพร่ สุโขทัย เป็นต้นนะคะโดยเวลานี้นะคะ ประชาชนที่ได้รับผลกระทบในเรื่องของที่อยู่อาศัยเนี่ยก็อยากจะขอให้หน่วยงานหรือจังหวัดเนี่ยเร่งนะคะ ที่จะ ประชุมนะคะ สรุปความเสียหายทันที แล้วก็รีบส่งเรื่องมายังกองทุนเงินช่วยเหลือผู้ประสบสาธารณภัยสำนักนายกรัฐมนตรี เงินเยียวยาส่วนนี้เนี่ยจะได้ถึงมือพ่อแม่พี่น้องประชาชนอย่างรวดเร็วเลยนะคะสำหรับเกณฑ์การประเมินค่าเสียหายกรณีบ้านได้รับความเสียหายนะคะ เสียหายน้อยนะคะ ก็คือเสียหายน้อยกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ จะได้รับไม่เกินหลังละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทค่ะ เสียหายมากนะคะ ก็คือเสียหายอยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ จนถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะได้รับเงินช่วยเหลือสูงสุดไม่เกินหลังละ เจ็ดหมื่น บาทนะคะ แล้วก็กรณีที่เสียหายทั้งหลังก็คือเกิน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็จะได้รับเงินช่วยเหลือเงินเยียวยาไม่เกินหลังละ สองแสนสามหมื่น บาทค่ะ ทั้งนี้นะคะก็ยังมีค่าอุปโภคบริโภคเพิ่มให้อีกนะคะ ห้าพัน บาทค่ะ รวมถึงถ้าเกิดว่ามีการเสียชีวิตเนี่ยก็จะได้รับค่าทำศพ ห้าหมื่น บาท ค่าเลี้ยงชีพ สามหมื่น บาท และเงินค่าช่วยเหลือครอบครัวที่มีบุตรที่อายุยังไม่เกิน ยี่สิบห้า ปีอีก ห้าหมื่น บาทนะคะ ซึ่งรัฐบาลนะคะก็ขอยืนยันว่ามีความเป็นห่วงเป็นใยผู้ที่ได้รับปัญหาตรงนี้นะคะ แต่ว่าทุกอย่างจะต้องมีกระบวนการแล้วก็ขั้นตอนเรื่องดังกล่าวนี้ก็จะติดตามเพื่อให้ปัญหาของพ่อแม่พี่น้องทุกคนคลี่คลายลงนะคะ ซึ่งข้อมูลตรงนี้นะคะก็เป็นข้อมูลจากเว็บไซต์ของทางรัฐบาลนะคะ ในใครอยู่ในพื้นที่ไหนได้รับความเสียหายกันหรือไม่นะคะ ไปลงทะเบียนแจ้งความเสียหายกันแล้วหรือยังนะคะ คอมเมนต์บอกกันหน่อยค่ะทุกคน ถ้าเกิดว่าไปแจ้งมาแล้วนะคะ ก็ต้องรอนิดนึงนะคะ กว่าจะได้รับเงินช่วยเหลือตรงนี้นะคะ วันนี้เกดมาแจ้งให้ทุกคนได้ทราบนะ เผื่อใครที่ประสบปัญหาภัยพิบัตินะคะ ได้รับผลกระทบจากพายุฤดูร้อนนะคะ ก็จะได้รู้ว่าเรานั้นมีสิทธิ์ที่จะได้รับเงินช่วยเหลือจากทางภาครัฐด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่าในชุมชนนะคะ หรือผู้นำในชุมชนเนี่ยบอกให้เราเนี่ยแจ้งความเสียหายนะคะ ไปยังผู้นำชุมชน ผู้นำหมู่บ้านเนี่ยก็จะได้รีบทำกันนะคะ ทางภาครัฐเขามีเงินช่วยเหลือให้ ใครฟังมาถึงตรงนี้นะคะ ฝากแชร์กันด้วย หลายคนยังไม่รู้นะว่าเรานั้นมีสิทธิ์ได้รับเงินตรงนี้ด้วย ไม่ว่าจะเป็นการกดแชร์หรือว่าบอกต่อจะเป็นประโยชน์มากๆ สำหรับข้อมูลในคลิปนี้จบเพียงเท่านี้แล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ